กลับเข้ามาช่วงที่สามของรายการนะคะช่วงนี้จับตาเรื่องอะไรดีคะพี่สำราญ
ครับเรื่องของคดีแตงโมวันนี้เป็นวันก้าวสู่ปีที่สี่ของคดีแตงโมนะ
อืม
ยี่สิบสี่เมื่อวานเนี่ยครบรอบสามปี
ค่ะแต่ปรากฏว่าคดีก็ยังไม่ชัดว่าเป็นฆาตกรรมหรือว่าเป็นอุบัติเหตุกันแน่นะคะ
ครับ
แล้วก็ดูเหมือนกับว่าจะมีหลักฐานใหม่ๆที่น่าสงสัยออกมาเรื่อยๆซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาวิเคราะห์พฤติกรรมของตัวละครที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้กันดีกว่านะคะเราจะไปคุยกับดร.ตฤณ โพรักษาท่านเป็นนักอาชญาวิทยาเชิงพฤติกรรมและจิตวิทยาของอาชญากรนะคะจากมหาวิทยาลัยมหิดลตอนนี้อยู่ในสายแล้วนะคะ
แล้วก็เป็นที่ปรึกษาของ ดี เอส ไอ ด้วย
ใช่ค่ะ
ในคดีนี้นะครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์ตฤณคะ
สวัสดีอาจารย์ครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณสำราญคุณหมิวครับ
ครับอาจารย์ครับถ้าสรุปแล้วเนี่ยอาจารย์เคยตั้งข้อพิรุธไว้หลายข้อผมเคยอ่านที่อาจารย์เขียนนะนะ สรุปนาทีนี้ในความเชื่อของอาจารย์ตินนี่คิดว่า
ครับ
พอจะพูดได้หรือยังว่าเป็นฆาตกรรมอำพรางถามคำโตเลย
ผมจะพูดต่อเมื่อสามารถโชว์หลักฐานให้ประชาชนได้รับทราบครับว่าอะไรเกิดขึ้นที่ไหนอย่างไรนะครับ
ครับ
ตอนนี้สำหรับผมแล้ว คือบาดแผลที่เกิดขึ้นไม่สอดคล้องกับคำให้การของคนบนเรือครับ
อืม
ครับ
ว่าเกิดจากการตกเรือ
อืม
คือในเชิงอาชญาวิทยาเนี่ยมันมีปมพิรุธหลายจุดหนึ่งในนั้นคือบาดแผลของคุณแตงโมใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ซึ่งเป็นข้อพิรุธที่ใหญ่มากแล้วก็สามารถพิสูจน์ได้ทางวิทยาศาสตร์ว่ามันใช่หรือไม่ใช่ ซึ่งไม่ใช่มีแค่ผมที่ เชื่อว่ามันไม่ใช่อุบัติเหตุจากการตกเรือ ผู้เชี่ยวชาญของต่างประเทศก็มี
ครับ
confirm กลับมาแล้วด้วยว่าไม่ใช่อุบัติเหตุจากการตกเรือแน่นอนครับ
ถึงแม้จะไม่บอกว่าเป็นฆาตกรรมอำพรางหรือไม่แต่ว่าอาจารย์ตินก็คงจะเหมือนกับอีกหลายคนว่า มันเป็นความตายการเสียชีวิตที่ไม่ปกติผิดปกติแน่นอนอย่างนั้นไหมอย่างนั้นหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
ซึ่งตอนนี้ผ่านมาแล้วสามปีดูเหมือนว่าคดีนั้นจะวนในอ่างปิดไม่ได้สักทีนะคะว่า
อืม
สาเหตุจริงๆมันเป็นเพราะอะไรกันแน่
วนไหมอาจารย์วนไหม
ผมว่าจะบอกว่าวนในอ่างก็ไม่น่าจะใช่ เพราะว่าเมื่อสามปีที่แล้วกับวันนี้ ชุดทีมทำงานก็ไม่เหมือนเดิม หลักฐานก็มีมากกว่าเดิม มีหลาย ๆ อย่างที่เราเพิ่งทราบในปีนี้ครับ ดังนั้นจะบอกว่าวนในอ่างไหมผมว่าไม่น่าใช่
ครับ
มันมีข้อมูลมากกว่าเดิม มีการวิเคราะห์ มีการทำงานที่ละเอียดมากกว่าสามปีที่แล้วครับ
ค่ะ
อืม
จำนวนผู้เชี่ยวชาญก็มากกว่าด้วยครับ
อืม แต่อาจารย์เชื่อแหละว่าไม่ใช่อุบัติเหตุจากการตกเรือแน่นอน
ผมเชื่อว่าไม่ใช่อุบัติเหตุจากการตกเรือแน่นอนครับ
ครับดูจากศพมีทรายมีโคลนอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะอย่างที่คุณหมอพรทิพย์เคยพูดมาบ้างแล้วนี่อาจารย์เตียนคิดว่าเสียชีวิตในน้ำลึกหรือน้ำตื้นอาจารย์ครับ
ผมขอไม่ลงรายละเอียดตรงนี้ละกันครับ แต่ว่ามันมีคำตอบครับ
ครับ
รอแถลงร่วมกับ ดี เอส ไอ ทีเดียวละกันครับ
อาจารย์คะถ้าให้วิเคราะห์ตัวละครที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ก็เริ่มมีตัวละครใหม่เปิดออกมาอย่างล่าสุดนะคะก็มีทางด้านของผู้เชี่ยวชาญด้าน
อืม
จี พี เอส แล้วก็คนที่เป็นเจ้าของอู่เรือคุณอู๊ดกับคุณบอลนะคะ อาจารย์ช่วยวิเคราะห์ท่าทีหน่อยได้ไหมคะเพราะว่าในช่วงหลังเนี่ยคนก็ตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะท่าทีดูอาจจะแตกต่างจากการให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้
ครับ อืม ครับ คือมันมันเป็นไปได้ครับในด้านของพฤติกรรมท่าทางการแสดงออกเมื่อสามปีที่แล้วเขาอาจจะไม่ได้รับการโจมตีเหมือน ทุกวันนี้
ครับ
อืม
การโจมตีเกิดขึ้นจากอะไร เกิดขึ้นจากความ โกรธแค้นโกรธเกรี้ยวของสังคมที่เห็นว่าการให้การแต่ละครั้งอาจจะเป็นประโยชน์กับพยานในเหตุการณ์ที่ตกเป็นจำเลยในคดีแรกนะครับ ซึ่งการที่ จะทำอะไรถูกหรือผิดก็แล้วแต่ตอนนี้สังคมหากเขาให้ความสนใจแล้วอ่ะเขาก็ขุดไปทุกเรื่องแหละครับ ผมว่าคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องและไม่ได้แสดงความร่วมมืออย่างจริงใจก็จะได้รับผลกระทบจากสังคมมันเป็นเหมือน เหมือนเขาเรียกว่า social shaming อะครับการลงโทษทางสังคมซึ่งเป็นเรื่องปกติในในคดีที่ประชาชนมีความสนใจมาก
อ๋อ
ตัวละครใหม่ๆที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ไม่ได้รับการพูดถึงตั้งแต่สามปีที่แล้วหรือได้รับการพูดถึงแต่ไม่ได้โดนแสงส่องสปอตไลท์ส่องมาละเอียดชัดขนาดทุกวันนี้ดังนั้นทุกๆคนที่ได้รับความสนใจก็จะมีพื้นที่นะครับ ให้มา ว่ากล่าวบอกกล่าวและการบอกกล่าวเล่าในมุมของตนเองพร้อมกับพยานหลักฐานเท่าที่ฝ่ายเขามีนะครับ
ครับ
คือเจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ เนี่ย เปิดรับรายละเอียดรับฟังจากทุกแหล่งเลยครับ
อืมเท่าที่อาจารย์ตินก็เป็นกรรมการเป็นที่ปรึกษาอยู่ด้วยเนี่ยนะตอนนี้มีพยานกลับใจหรือ คนแปลกหน้ามาให้ปากคำเพิ่มเติมเนี่ยเยอะไหมอาจารย์
มีพอประมาณครับ
พอประมาณพยานเป็นร้อยไหมคดีนี้
เดินเข้ามาเดินเข้ามาให้ความร่วมมือเองเลยจากที่ตอนแรก ไม่ได้ให้ความร่วมร่วมมือเมื่อสามปีที่แล้วมีครับ
อ๋อมีแล้วก็ ข้อมูลเป็นประโยชน์ไหม
เป็นประโยชน์ครับ
อืม เป็นประโยชน์ในในด้านใดเป็นพิเศษครับ
ทุกอย่างที่เป็นข้อมูลเพิ่มเติมถือว่าเป็นประโยชน์หมดเลยครับในทางคดี
อืมเมษายนนี้ ดี เอส ไอ ชุดของท่านรองยักษ์ท่านยักษ์เนี่ยนะจะปิดจ็อบในครั้งในเฟสแรกได้ไหมเรื่อง การบิดเบือนกระบวนการยุติธรรมทางอาญาเนี่ยที่ที่ตั้งกรรมการขึ้นมา
อันนี้ผมยังไม่ทราบผมผมว่าถ้าเป็นเรื่องนี้และเรื่องไทม์ไลน์ต้องถามทาง
ครับ
ดี เอส ไอ ครับ
อืม
เท่าที่ฟังดูนะคะอาจารย์ตรินเนี่ยเชื่อว่าโอเคคดีนี้ไม่ใช่อุบัติเหตุจากการตกเรือแล้วท่านผู้ชมที่อาจจะไม่ได้ตามเรื่องนี้มาตั้งแต่ต้นเนี่ยเขาก็สงสัยว่าเอาแบบนี้นะแล้วตอนนี้คนที่ไม่เชื่อว่ามันเป็นอุบัติเหตุจากการตกเรือมีหลักฐานอะไรที่คิดว่า มัดได้อย่างชัดเจนเลยไหมคะว่านี่ไม่ใช่อุบัติเหตุจากการตกเรือค่ะ
หลักฐานมีครับ
มีแล้วใช่ไหมคะ
แต่ ไม่ยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมในการเปิดเผยครับ
แต่มีแล้วใช่ไหมที่จะแบบชี้ชัดว่า
มีมีครับ
นี่คือการฆาตกรรม
มีครับ
ครับ ดังนั้นสิ่งที่คุณปานเทพคุณอัดพูดว่าพฤษภานี้จะมีคดีพิเศษคดีแตงโม ในมูลฐานความผิดอย่างใดอย่างหนึ่งนี่เกิดขึ้นมาเนี่ยเป็นเรื่องชัดเจนใช่ไหมอาจารย์ติน
อันนี้ผมไม่ทราบครับ
อ่า ยังยังยังไม่ทราบข้อมูลใช่ไหม
ใช่ยังไม่ทราบข้อมูลครับ
ครับแต่โดยรูปเรื่องรูปคดีอาจารย์ตินคิดว่า อ่าน่าจะให้คำตอบกับสังคมได้ชัดเจน มากกว่าเดิมมากกว่าสามปีที่แล้วอย่างแน่นอน
ถูกต้องใช่ครับ
อืม
คำถามที่เราเคยมีคำถามอยู่จะได้รับการตอบในบางข้ออาจจะไม่ครบสมมติว่ามีหนึ่งร้อยข้ออาจจะไม่ครบทั้งหนึ่งร้อยข้อแต่ประชาชนจะได้คำตอบเพิ่มเติมจากสามปีที่แล้วแน่นอนครับ
ครับ โอเคแล้วก็น่าจะเป็นข่าวดีนะอาจารย์นะ
ล่ะเดี๋ยวรอดู
ครับถือว่าเป็นข่าวดีครับ
เป็นข่าวดีนะ
ค่ะเอาละค่ะวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์ตฤณโพรักษามากนะคะท่านเป็นนักอาชญ
โอเคนะครับ
ครับ
วิทยานะคะที่มีความเชี่ยวชาญด้านการวิเคราะห์พฤติกรรมแล้วก็จิตวิทยาของอาชญากร
ครับอ่ะขีดเส้นใต้คำว่าข่าวดีแล้วกัน นะ
หลักฐานใหม่ที่จะนำไปสู่การชี้ชัดว่าคดีนี้ไม่ใช่อุบัติเหตุจากการตกเรือ
ใช่ใช่นะ อ่าแต่พฤษภาคมเนี่ยฟังมาแล้วว่าจะเป็นคดีพิเศษนะ
อืม
ของ ดี เอส ไอ เลยนะ
ที่ว่าไปร้องว่า
ซึ่งไม่เกี่ยวคดีเก่าเลยนะ
เจ้าหน้าที่เนี่ยไปบิดเบือนกระบวนการยุติธรรมหรือไม่
เออ อ่าคือจะเป็นปมเรื่องค้ามนุษย์เรื่องอะไรก็แล้วแต่นะเป็นหนึ่งในสี่สิบเอ็ดมูลฐานความผิดที่แล้วแต่
อืมอืม
ดี เอส ไอ จะ ตั้งขึ้นมา
ค่ะ
อธิบดีลงนามได้เลย
เดี๋ยวรอติดตามนะคะวันนี้หมดเวลาของรายการจับตาประเทศไทยแล้วนะคะพบกันได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีเป็นต้นไปค่ะมิวและพี่สำราญลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย น้ำพริกเฉลิมไทย ใครชิมก็อร่อย น้ำพริกปลาดุกฟูแซบและน้ำพริกปลาสลิดกรอบแซบโทร ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ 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 หรือ ไลน์ แอท ทีวี เก้าเก้าเก้า